สวัสดีครับ มาพบกับเรียนไทยกับครูเบนอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยคุณครูเบนนะครับจะมาสอนวิธีการผันวรรณยุกต์นั่นเองนะครับ ซึ่งการผันวรรณยุกต์นะครับเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นความรู้พื้นฐานของวิชาภาษาไทย ถ้าใครนะครับสามารถผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง แล้วก็จำหลักการในการผันวรรณยุกต์ได้นะครับ ก็จะสามารถเขียนภาษาไทยนะครับ ในโลกใบนี้เนี่ยได้ถูกต้องทุกคำเลย เรียกได้ว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่มันจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะครับ เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าวรรณยุกต์ไทยเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด ห้า เสียงและ สี่ รูปครับ เสียงนะครับหมายถึงสิ่งที่เราได้ยิน อ่า สิ่งที่เราได้ยินมาเนี่ยเรียกว่าเสียงนะครับ ส่วนรูปนะครับคือสิ่งที่เราเห็นด้วยตาครับ ดังนั้นนะครับ วรรณยุกต์ไทยที่บอกว่ามี ห้า เสียงเนี่ยนั่นก็คือเสียง สามัญ เอก โท ตรี จัตวา นักเรียนลองเอามือขึ้นมาครับ พร้อมกับคุณครูเบนนะครับ ห้า นิ้วนะครับ ให้นิ้วโป้งเป็นพูดตามด้วยนะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวาครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรูปของวรรณยุกต์ครับ อย่างที่บอกกันไปเนาะ รูปวรรณยุกต์เนี่ยจะต้องเห็นได้ด้วยตา รูปวรรณยุกต์เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รูป ซึ่งมีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปเอก รูปโท รูปตรี รูปจัตวา ดังนั้นมีหนึ่งเสียงที่ไม่มีรูปนั่นก็คือสามัญนั่นเอง มาสรุปกันอีกสักครั้งนะครับ เสียงมี ห้า เสียงได้แก่ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา ส่วนรูปได้แก่ รูปไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะต้องรู้ก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์ก็คือเรื่องของคำเป็นคำตายนั่นเอง คำเป็นคำตายเนี่ยมีความแตกต่างอยู่อย่างเห็นได้ชัดนะครับ นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง คำเป็นคำตาย คำเป็นเนี่ยจะมีเสียงที่ยาว แล้วก็คำตายเนี่ยจะมีเสียงที่สั้น สองนะครับ คำเป็นจะสะกดด้วยสระเสียงยาว ยกตัวอย่างเช่น สระอา สระอี สระอู สระโอ แบบนี้คือสามารถที่จะลากเสียงยาวๆได้ ในขณะที่คำตายเนี่ยจะสะกดด้วยสระเสียงสั้น นั่นก็คือสระเอ สระโอ สระอุ สระอิ เห็นไหม เห็นลักษณะของการออกเสียงของคุณครูเบนซ์ไหม มันจะมีความสั้น มันจะมีความต้องปิดเสียงนะครับ ก็เขาก็เลยเรียกว่าคำตายนั่นเอง ส่วนข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือคำเป็นจะถูกสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่นมยวง อ่า นมยวงมีอะไรบ้าง แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกล แม่กง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนมยวง อันนี้เป็นคำเป็นนะครับ แล้วก็ส่วนคำตายจะสะกดด้วยมาตราตัวสะกดกบฏ กบฏก็คือแม่กกแม่กบแล้วก็แม่กดนะครับแล้วก็จะยังมีอีกแม่หนึ่งนั่นก็คือแม่กอกาเนี่ยแม่กอกาก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงอะไรเลยคำนึงถึงเสียงสระที่คุณครูเบนซ์บอกไปเมื่อข้อที่สองนั่นเองนะครับ เอาล่ะเรารู้กันหมดแล้วเนาะว่าก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์เนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับที่การผันวรรณยุกต์ตัวแรกเลยนั่นก็คืออักษรกลางง่ายมากๆเลยอักษรกลางท่องว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งก็จะมีกอไก่จอจานใช่ไหมก็เรียงตามที่คุณครูได้สอนไปก่อนหน้านี้นะครับทีนี้ที่เป็นไก่จิกเด็กตายจำไว้ให้ดีถ้าไก่จิกปุ๊บไก่จิกสามารถผันได้ห้าเสียงครับแล้วเวลาเขียนเวลาที่หนูจะเขียนคำที่มาจากไก่จิกเด็กตายเนี่ยหนูก็สามารถที่จะใส่รูปวรรณยุกต์ตรงกับเสียงที่หนูออกเสียงออกมาได้เลยครับโอ้ยฟังแล้วรู้สึกว่ามันยากจังเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างง่ายๆเลยครับไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งครูเบนขออนุญาตดึงกอไก่ออกมาครับจากนั้นเอากอไก่ไปใส่ในสระอา กออากาผันได้ห้าเสียงนะครับกาเป็นเสียงสามัญนะนักเรียนเอามือขึ้นมาแบบนี้ ให้กาแทนด้วยอยู่ที่นิ้วโป้งอ่าแล้วเราไปพร้อมกันนะเดี๋ยวดูคุณครูเบนก่อนก็ได้นะครับที่ถ้าใครที่ยังผันไม่ได้เนาะ กา กา ก้า กา กา กากาก้ากากา ผันได้ครบเลยทั้งห้าเสียงนะครับและยังสามารถใส่รูปวรรณยุกต์ได้ตรงอีกด้วยใส่เสียงกาก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยเนาะอย่างที่รู้กันเสียงกาก็ใส่ไม้เอกเสียงก้าก็ใส่ไม้โทเสียงกาใส่ไม้ตรีและเสียงกาใส่ไม้จัตวาแบบนี้นะครับอีกสักตัวอย่างก็แล้วกันเนาะเช่นคำว่า จาน จานนะไก่จิกเห็นไหมจานก็เป็นอักษรกลาง จาน จาน จานจานจาน ครบเลยห้าเสียงแถมยังสามารถใส่วันรูปวรรณยุกต์ได้ตรงกับเสียงด้วยไม่ต้องใส่ใส่ไม้เอกใส่ไม้โทใส่ไม้ตรีแล้วก็ใส่ไม้จัตวานั่นเองครับ เอาละครับแต่ถ้าอักษรกลางนะครับถูกสะกดด้วยสระเสียงสั้นหรือ มาตราตัวสะกดที่เป็นเสียงสั้นหรือว่าเป็นคำตายนะพูดง่ายๆนะครับจะมีวิธีการผันอักษรที่แตกต่างออกไปจากคำเป็นนักเรียนลองมาเรียนรู้ไปพร้อมกับครูเบนนะครับแล้วก็ต้องตั้งใจฟังนะครับเพราะว่ามันจะยากขึ้นอีกหนึ่ง step นะครับสมมุติว่าเมื่อกี้กอากาครับกออากาเป็นคำเป็นถูกไหมเพราะว่ากา สามารถลากเสียงยาวได้ครูเบ้นเปลี่ยนบ้างไม่ใส่สระอาละไปใส่สระอะแทนครับกออะกะ อ่ากออะกะกออะกะเนี่ยสระอะเป็นสระเสียงสั้นดังนั้นคำว่ากะจึงเป็นคำตายทันทีเลยพอเป็นคำตายปุ๊บนะครับนักเรียนลองเอานิ้วขึ้นมาห้านิ้วแล้วลองผันดูครับคำว่ากะจะไปอยู่ในไหนครับ กะอยู่ตรงสามัญไหมครับ กะเกือเกือเออได้ไหมลูก <laughs> ไม่ได้นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วคำว่ากะคืออยู่ตรงเสียงเอกครับ กะ แต่ เมื่อใส่สระเสียงสั้นลงไปแล้วไม่จำเป็นจะต้องใส่ วรรณยุกต์นะครับไม่จำเป็นจะต้องใส่วรรณยุกต์นั่นเองนะครับกออะกะ พิมพ์หรือว่าเขียนกออะกะได้เลยแล้วก็ไม่ต้องมีรูปวรรณยุกต์นั่นเองแต่ว่าออกเสียงเอกนะครับ มาดูตามตัวอย่างตารางที่คุณครูได้ขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับลองดูนะเห็นไหมอ่ะอย่างดูตัวอย่างจออะจะ จออะจะเนี่ยนะครับเป็นเสียงเอกแต่ไม่ได้ใส่รูปเอกเพราะว่ามันเป็นเสียง คำตายอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ รวมไปถึงถ้านักเรียนใส่รูปโทอ่ะอันนี้ออกเสียงตรงจออะจะ แล้วก็จออะจะไม่โทจะ แล้วก็จออะจะไม่ตรีจะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอักษรกลางแล้วเป็นคำตายจะไม่มีเสียงจัตวาจำไว้ให้ดีนะครับลองดูตารางนะจะได้ไม่งงนะครับคือหากเป็นอักษรกลางแล้วเป็นคำตายจะไม่มีเสียงสามัญเช่นเนี่ยเอาจอจานไปใส่สระอะที่เป็นเสียงสั้นนะครับก็จะเป็นจออะจะก็เป็นเสียงเอกเลยนะครับแล้วก็ไปใส่ไม้โทก็จะเป็นจ้าที่เป็นเสียงโทแล้วก็จะที่เป็นเสียงตรีไม่มีสามัญกับจัตวาจำไว้ให้ดีนะแต่ถ้าเป็นคำเป็นถ้าเป็นคำเป็นนะครับผันได้ครบห้าเสียงเลยแล้วก็เขียนรูปวรรณยุกต์เนี่ยตรงกับ เสียงที่เราผันเลยครับง่ายๆเลยครับ ผ่านอักษรกลางกันไปแล้วนะครับซึ่งเป็นอักษรที่ง่ายที่สุดเลยครับนักเรียนต่อไปจะเป็นอักษรสูงครับอักษรสูงก็วิธีการท่องจำจำกันได้ไหมครับผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับตามตัวอย่างที่คุณครูได้ขึ้นไว้ให้นี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผอพึ่งฝอฝานะครับหอหีบสอเสือโอ้เยอะมากเลยสอสาราสอบริสีลองดูนะครับมีทั้งหมดเก้าตัวเนี่ย ทีนี้อักษรสูงนะครับจะสามารถผันได้หากอักษรสูงเป็นคำเป็นหรือเป็นคำปกตินะครับที่ไม่ตายนะครับที่ไม่ได้เป็นซอมบี้นะฮะก็จะผันได้ทั้งหมดสามเสียงด้วยกันนั่นก็คือเสียง ฟังดีๆนะครับเสียงกับรูปแยกจากกัน บางคำนะครับออกเสียงเสียงหนึ่งแต่ไปใส่รูปวรรณยุกต์รูปหนึ่งมันเกิดขึ้นได้เสียงจัตวาแต่ไม่มีรูปก็เกิดขึ้นได้ฟังให้ดีเดี๋ยวจะงงทีนี้มาดูกันครับว่าอักษรสูงนะครับสามารถที่จะผันได้ทั้งหมดสามเสียงนั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา โดยที่อักษรสูงเนี่ยมีพื้นเสียงนั่นก็คือเสียงจัตวานั่นเอง ทีนี้วิธีการผันอักษรนะครับ อักษรสูงเนี่ยเวลาผันก็จะไล่ไปเลยเนาะเป็นเสียง จัดเอกโทแล้วก็จัตวานะครับ วิธีการลองดูตัวอย่างนี้ เช่นคำว่า ขออาวอขาวไม่เอกข่าว ขออาวอขาวไม่โทข้าว แล้วก็ขออาวอขาว เห็นไหมครับ ก็จะผันได้ว่า ขาว ข่าว ขาว ข้าว ข่าว ขอโทษครูเบนซ์สับสนนิดนึงนะฮะ อ่ะ ต่อไปไปดูสอเสืององูนะครับ อ่านว่าอะไรสอโองอ สง สงนะครับ ก็จะผันได้ว่าส่ง ส่ง สง ส่ง ส่ง สงนะครับ อักษรสูงเราจะไม่ผันเสียงสามัญกับเสียงตรีนะครับ ผันไม่ได้นะครับ ไม่ใช่อักษรสูง แต่ว่านักเรียนบอกว่า โอ้ย ยากเหลือเกินคุณครูครับ ยากเหลือเกินคุณครูค่ะ เราก็เลยถึงได้มีอักษรต่ำคู่ไงครับ นักเรียนจำได้ไหม อักษรต่ำคู่เนี่ยจะมาช่วยอักษรสูงในการผันวรรณยุกต์ครับ ยกตัวอย่างกลับไปที่คำว่าข่าวเมื่อกี้คำว่าข่าวเมื่อกี้ เราก็สามารถไปเอาอักษรต่ำคู่ที่เป็นคอควายมาช่วยได้ถูกไหมครับ เช่น ข่าว ข่าว ข้าว ขาว ขาว ครบแล้วห้าเสียง ง่ายด้วย ไปยืมมาอักษรต่ำคู่ เพราะว่าอักษรสูงกับอักษรต่ำคู่เขาเป็นแฟนกัน เขาสามารถช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันได้นะครับ เมื่อกี้คำว่าสงใช่ไหมลูกสงส่งส่งใช่ไหมครับ ก็ไปเอาซอโซ่มาไปเอาเสียงซอโซ่เห็นไหมเสียงสอซอสอซอสอซอมันใกล้กัน ก็จะเป็นทรงส่งส่งสงสง ครบแล้วห้าเสียงผันได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการผันอักษรสูงอ่าทีนี้อักษรสูงแบบคำเป็นผันไปแล้ว แต่อักษรสูงแบบคำตายครับ จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับอักษรกลางก็คือ เวลาที่เอาสระเสียงสั้นนะครับ หรือคำตายเนี่ยมาผันนะครับ ในเสียงเอกเนี่ยจะไม่จำเป็นจะต้องใส่รูปวรรณยุกต์ เช่น ขออะขะ ขออะขะ ครูไม่ได้ใส่ไม้เอกนะครับ ดูให้ดี ขออะขะ ออกเสียงเอก ออกเสียงเอกก็จริงแต่ไม่ใส่รูปเอกนะครับ และขออะขะ ไม้โทคะ ขออะขะ ไม้โทคะ อันนี้ใส่รูปโทนะครับ ดูดีๆนะครับ ส่วนเสียงสามัญ เสียงตรี และเสียงจัตวาไม่สามารถผันได้ ดูตามตัวอย่างในตารางเลย สุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันที่อักษรต่ำนะครับ อักษรต่ำก็ยังจะแบ่งออกเป็นต่ำคู่กับต่ำเดี่ยวเนาะแต่ว่าความแตกต่างเนี่ยไม่มีนะครับในเรื่องของเสียง ต่ำคู่กับต่ำเดี่ยว มีพื้นฐานเสียงเหมือนกัน มีจำนวนเสียงของวรรณยุกต์เท่ากัน แล้วก็ใส่ รูปวรรณยุกต์เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างต่ำคู่กับต่ำเดี่ยวคือ สมมุติว่าหนูจะผัน แล้วมันผันไม่ครบห้าเสียงอะต่ำคู่เนี่ยหนูสามารถไปยืมอักษรสูง เหมือนที่เมื่อกี้คุณครูบอกว่าอักษรสูงสามารถยืมอักษรต่ำคู่ไปได้อะเหมือนกัน พอถึงเวลาที่ต่ำคู่เขาจะผัน ต่ำคู่เขาก็สามารถไปยืมอักษรสูงมาผันให้มันครบห้าเสียงได้ ในขณะที่ถ้าเป็นต่ำเดี่ยวนะครับ ก็จะใช้วิธีการใช้คำหอนำนะครับ มาช่วย โดยอักษรต่ำนะครับ จะมีวิธีการใส่รูปวรรณยุกต์ที่แปลกประหลาดมาก อักษรต่ำนะครับ หากเป็นเสียงโท เสียงนะ เสียงคือสิ่งที่ได้ยินนะจำนะ อย่าเอามางงนะ หากเป็นเสียงโท ใส่รูปเอก หากเป็นเสียงตรี ใส่รูปโท ทีนี้มาดูตัวอย่างนะ เช่นคำว่า เลียงอ่าคำว่าเลียงนะครับคำว่าเลียงรอเอียงงอเลียง เลียงเป็นเสียงสามัญทีนี้ เลียงเนี่ยลอลิงเป็นอักษรต่ำอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกต่ำ ต่ำเดี่ยวถูกต้องครับ อักษรต่ำเดี่ยวครูเบนบอกแล้ว ถ้าจะผัน จะต้องไปยืมคำหอนำมาถูกไหมครับ ก็จะเป็นเลียงแล้วก็เลี่ยง แล้วก็เลี่ยง เลี้ยงเหลียง นักเรียนเห็นตัวอย่างคำไหมครับคำว่าเลี่ยงที่สะกดด้วยไม้เอกอะครับ แต่อยู่ในช่องเสียงอะไรครับ เสียงโท อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่เลยคำว่าเลี้ยงอะคำว่าเลี้ยงที่แบบเออเลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยนะฮะเลี้ยงเนี่ย ใช้เสียงตรี แต่เขียนด้วยไม้โท จำเอาไว้ให้ดีเลยเอามาลองดูอีกสักตัวอย่างนะครับ ทีนี้มาลองดูต่ำคู่บ้างต่ำคู่นะอ่ะง่ายๆเลยคำว่าคู คออูคู นะเป็นเสียงคอเสียงเคาะเคาะเคาะอย่างนี้นะฮะ คูเราก็ไปยืมอักษรสูงมาคู คู่ คู ขู อ่าครบละห้าเสียงง่ายๆเลยนะครับหรือใครเก่งเก่งกาจสามารถนะฮะก็สามารถผันคูคู่คู เลียงเลี่ยงเลี้ยงอย่างเงี้ยได้เลยถ้าเก่งนะแต่ถ้าไม่เก่งไปยืมมาก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับยืมแล้วก็เอาไปคืนด้วยนะเอามาดู คูเป็นเสียงสามัญไม่ต้องใส่รูปส่วนคู่ที่เป็นเสียงโทใส่ไม้เอกและคูที่เป็นเสียงตรีใส่ไม้โท เก่งมากๆเลยนะครับนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ ทีนี้ครับไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้นักเรียนนักเรียนรู้ใช่ไหมว่าปัญหาระดับชาติคือคนไทยชอบพิมพ์คำว่านะคะผิด เออชอบพิมพ์คำว่านะคะผิดชอบนะคะเราใส่ไม้เอก ฟังให้ดีนะครับหลังจากนี้ไปใครฟังคลิปครูเบนซ์แล้วห้ามเด็ดขาดนะคะที่ใส่ไม้เอกจะมีนะคะเดียวที่ถูกคือแจ้งวัฒนะค่ะเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหนูจะพูดเป็นคำสร้อยเป็นคำวิเศษนะครับ อ่าหนูจะต้องพูดหนูจะต้องเขียนโดยไม่ต้องใส่ไม้เอกเช่นคุณครูขาหนูไปแล้วนะคะหนูเข้าใจนะคะอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องใส่ไม้เอกนะครับมาดูอักษร ลองสังเกตดูนะครับว่าพอเป็นคำตายอะครับหรือใส่สระเสียงสั้นนะครับถ้าเป็นอักษรกลางกับอักษรสูงเช่นเอาสระอะเข้าไปใส่อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเสียงเอกมันจะกลายเป็นเสียงเอกนะจำให้ดีนะแต่ถ้าเป็นอักษรต่ำงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลกพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อเนี่ยบรรดายี่สิบสี่ตัวพวกเนี้ยหากเอาไปใส่ในสระอะหรือเป็นอักเป็น คำตายหรือเป็นเสียงสั้นนะฮะจะมีพื้นฐานเสียงเป็นเสียงตรีจำให้ดีเป็นเสียงตรีนะครับเช่นพออะพะ นออะนะ ยออะยะและ คออะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็พิมพ์เลยนออะนะคออะคะไม่ต้องไปใส่ไม้เอกหากเธอใส่ไม้เอกอ้าวเธอดูตัวอย่างตามตารางหากเอามันไปใส่ไม้เอกมันจะออกเสียงว่าค่ะ ค่ะ คออะคะไม้เอกค่ะ นออะนะไม้เอกนะ ยออะยะไม้เอกยะ เห็นไหมครับทีนี้อักษรต่ำนะครับหากเอามาผันเป็นคำตายนะครับจะผันได้แค่สองเสียงนะครับนักเรียนคือเสียงเอกกับเสียงตรีเลยเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างเลยเสียงตรีก็ง่ายๆเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปใส่รูปวรรณยุกต์ใดนะครับใส่สระ เสียงสั้นเข้าไปปุ๊บกลายเป็นเสียงตรีทันทีในขณะที่หากอยากให้อักษรต่ำ ที่เป็นคำตายเป็นเสียงเอกนักเรียนใส่ไม้เอกแค่นั้นเอง ง่ายไหมครับ จบแล้วในเรื่องของการผันวรรณยุกต์โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจทำไงครับ ย้อนกลับไปดูต้นคลิปใหม่นะครับย้อนกลับไปดูดูสักสองรอบเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าหลักของการผันวรรณยุกต์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ ซับซ้อนหรอกนะครับมันอาจจะมีรายละเอียดที่ยิบย่อยเยอะเหมือนกันแต่มันไม่ได้ซับซ้อนพลวันพลตูนะครับถ้าเราเข้าใจนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมาแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณครูบอกไปเนาะว่าการผันวรรณยุกต์นะครับนักเรียนถ้านักเรียนผันถูกนักเรียนจะสามารถเขียนคำภาษาไทยได้ถูกต้องเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยยกเว้นคำที่มันมีตัวการันคำที่มันมีลูกเล่นในการสะกดที่ต่างออกไปอย่างเงี้ยนะครับอาจจะทำให้สะกดไม่ถูกต้องก็ต้องใช้หลักการจำแต่ถ้าผันวรรณยุกต์ได้จะเขียนคำได้แล้วจะดูเป็นคนฉลาดมากนะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้คำว่านักขะไม่ใส่ไม้เอกเนาะก็จะทำให้โลกไม่แตกนะครับอ่ะวันนี้คุณครูเบนจะต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับรู้สึกว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วนักเรียนน่าจะหาวกันไปวอดวอดน่าจะสักสิบวอดกันแล้ววันนี้ยังไงขอบคุณนักเรียนที่ดูคลิปกันมาจนจบเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ